สวัสดีครับผม Pleum ทริปกินเที่ยวนะครับ ผมอยู่ที่หมู่บ้านห้วยลาดนะครับตำบลหลักด่านอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับทริปนี้เราจะพาทุกคนไป เที่ยวชมบรรยากาศของหมู่บ้านบริเวณรอบๆนะครับ และที่นี่เขามี พืชผลการเกษตรอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ขึ้นชื่อของหมู่บ้านห้วยลาดก็คือผักกะหล่ำปีนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ โอเคครับผม ไปกันเลยครับ ดูครับสวนกะหล่ำ ดูทางนู้นนะ โอ้ อย่างเยอะครับ ว้าว โอ้นี่เขาปลูกนานยังไม่นานเนาะ ดูครับท่านผู้ชมครับสวนกะหล่ำปีเป็นทิวแถวเป็นเนินเขาเลย อู้เยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาขับรถลอดดูก่อนนะครับ ไอ้ โอ้ดูข้างบน นู่น เยอะมาก อันนี้ของใครอะ ฮะรู้จักป่ะของใคร
ไม่รู้ ไม่รู้จัก
หมุนไปข้างบนสวย โอ้ อย่างเยอะ โอ้ ดูครับท่านผู้ชม กะหล่ำครับ อย่างเยอะโคตรเยอะครับ ดูครับสุดลูกหูลูกตาเลย นู่นตั้งแต่นู่น โอ้ไม่รู้กี่ไร่ครับเนี่ยดู เยอะมากครับ น่าจะเยอะสุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอันนี้เขากำลังตัดอยู่ครับเขาจะไปส่ง โอ้ตัดเยอะยัง <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูเขาตัดกะหล่ำครับ ยังเยอะดูสุดลูกหูลูกตาเลยอันนี้เจ้าเดียวหมดเลยเหรอ โอ้ ดูครับกะหล่ำ <laughs> สุดลูกหูลูกตาเลย เยอะมาก กิโลเท่าไหร่ตอนนี้4 บาทนี่ถือว่าดีป่ะ ฮะ4 บาทนี่ก็เป็นล้านแล้ว เลย โอ้ดูครับ กะหล่ำครับท่านผู้ชม เอาไปอย่างนี้เลยหรือฮะ ต้องไปแก้ป่ะ ดูครับดูกะหล่ำครับ ถุงละ10 โลเลย เดี๋ยวดูเขาตัดครับ โอ้หัวเริ่มเลย ไปส่งคืนนี้เลยอันนี้เป็นเจ้าของสวนนะครับเอาไปส่งที่ไหนครับ
เสียงอดิศร
เสียงอดิศรลมศักดิ์เนาะ
ครับผม
โอ้ กะหล่ำบ้านเรานี่เยอะเยอะกว่า อะไรกันเขาค้อบ่
โอ้มันเยอะกว่าเขาคอนวะเนี่ย
เนาะ ผมว่ามันเยอะกว่าเขาค้อแล้วเนี่ย
นี่ขนาดออกรุ่นเดียวนะ
อันนี้ปลูกกี่เดือนนะถึงได้ผลนะ
เอ๊ะมัน
ฮะ
เดือนละ4 เดือนดิ3 เดือน3 เดือนตั้งแต่มือบงถึงมือตัดเนี่ย
3 เดือน 3 เดือนนี่คือตัดเลย
3 เดือน ตัดเลย
โอ้เขาบอกว่า3 เดือนนี้คือตัดเลย
เดือนได้ตัดพอดี
พันก็เอิ้นพันนะฮะพันมัน
มันมีพันบ่
มันมีหันนู้นนี่มันเอ็มร้อย
พันซากะ 4 เดือน
อัน
เหรอ
30เนี่ยสี
อันนี้พันอะไร
เอ็มร้อยนะ
3 เดือนนี้เอ็มร้อย3 เดือนได้ผลเลย
3 เดือน
โอ้โห ดูครับหัวมันเริ่ม
ขาโหมาแล้วเนี่ย
เขาโอ้โทรสั่งเลยหรือ เราไปส่งตอนกลางคืนหรือตอนกลางวัน
ตอนเช้า
ส่งรายการเขา
วันละกี่รถเนี่ย
มื้อนี้
สอง
ส่งรถตี
วันนี้2 รถแล้ว โอ้ใครสนใจนี่มาติดต่อได้เลยนะครับที่บ้านหมู่บ้านห้วยลาดนะครับ
มาติดต่อได้เลย
หมู่บ้านห้วยลาดอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ ตำบลหลักด่านนะครับ
มี ผักเยอะ
ผักเยอะมากครับผมว่ามันเยอะกว่าเขาค้อเป็น2 เท่าอ่ะ อันนี้แค่เจ้าเดียวนะครับดูบริเวณเนี่ยดูรอบๆเลยครับ <laughs> กี่ไร่นะฮะ
ตัดไปนี่มัน4 ไร่ 5 ไร่ดิ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
10 ไร่
ทั้งหมดนี้10 ไร่นะครับกะหล่ำเนี่ย อู้ โคตรเยอะ
ตัวกระลำ
เอาผ้าข้าวอ่ะ เอาไปกินดิ
ดูครับเยอะมาก ดูวันนี้บริเวณนี้เขาตัดไปหมดแล้วครับ เนี่ย คิดดูครับ10 ไร่ <laughs> อย่างเยอะ ตัดไปแล้วอะไร5 ไร่ ได้กี่ตันแล้ว อู้เขาบอกว่า ตัดไปแล้วจำนวน5 ไร่ไอ้5 ไร่เลย ได้ประมาณกี่ตัน40 กว่าตันครับตันละเท่าไหร่ 4,000 เลย ถึงบอก ตันละ 4,000 ครับ
ถุงละ4 บาท
ถุง กิโลละ4 บาท
กิโลละ4 บาท
กิโลละ4 บาทนะครับชาวสวนเขาบอก ดูครับหัวมันเริ่มเลย
โอ้นี่ว่าหัวน้อยนะ
ดู นี่นะ แล้วเราต้องไปแกะอีกบ่เอาไปอย่างนี้เลย
บ่อันนี้ใส่เลย เอาใส่หูแหกหู10 โล10 โล
ถุงนึงได้กี่หัว
8 6 4หัวใหญ่6คนน่ะเด้อ อันนี้ว่าหัวน้อยนะรุ่นใหญ่ออกไปมื้อเช้านี่เด็ก ตะกี้บ่มาเด้งามส่วน
สวยงามดีครับสวนกะหล่ำ
บ่เต็มเลย มีแต่หมอกยามมื้อเช้าโอ้งามดีใจแล้ว
เหรอ
นี่มื้อแลงแล้วมัน
ไปส่งที่ลมสักเนาะ
ส่ง
กะหล่ำนี้เขาไปส่งที่ลมสักนะครับเสียงอดิศรตรงพ่อขุนผาเมืองเนาะ ตรงพ่อขุนผาเมืองนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เขาแกะ มันมีหลายรุ่นนะครับรุ่นนั้นยังไม่ห่อ ฮะ <laughs> นี่ดูครับ เขาจะนี่เขามีกิโล เรานี้แกะหรือ อันนี้ต้อง อ๋ออันนั้นแตงอันนี้บอแตง อ๋อมันจะมีสองแบบอันนี้เป็นผักขาวเขาบอก ผักขาวคือจะแกะให้มันเกลี้ยงๆเงี้ย แล้วก็ใส่ถุงแต่อีกแบบนึงนี่เขาจะไม่แกะครับ นี่เขาจะทำอย่างนี้เลย ประมาณ 6-7 ลูก ต่อถุงนึง พ่อค้าคนไหนสนใจนี่มาได้เลยนะครับหมู่บ้านห้วยลาดนะครับ ตำบลหลักด่านอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์ครับขึ้นมาตรง ถ้าจะมานี่คือเส้นลมเก่านะครับขึ้นมา ตรงแยก สามแยกกกกระท้อนนะครับ ทางหลวงหมายเลขที่2216นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆประมาณ50หรือ60กว่ากิโลครับก็จะถึง องค์การบริหารส่วนตำบลหลักด่านนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหลักด่านก็จะ เลยมานิดนึงถึงโรงเรียนบ้านห้วยลาดครับก็จะเลี้ยวเข้าตรงบริเวณถ้ำใหญ่น้ำหนาวนะครับ พอเข้าถ้ำใหญ่น้ำหนาวนี่ก็จะ เข้ามาอีกประมาณกิโล2กิโลก็จะถึงหมู่บ้านแห่งนี้นะครับหมู่บ้านห้วยลาดนะครับ นี่ ท่านก็จะได้เจอกับสวนกะหล่ำอันนี้แค่เจ้าเดียวนะครับมันมีอีกหลายเจ้าเดี๋ยว ผมจะพาไปดูอีกเจ้านึง เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนตะลุยหา ดูเยี่ยมชมสวนผักนะครับผักกะหล่ำปีนะครับ โอ้เยอะครับ ไปดูข้างหน้า ไปไกลไหมอู้ เนี่ย โอ้ อันนี้ของใครอ่ะโอ้โห โอ้อะไร มันอันซีนจริงๆโอ้โห เจ้าประคุณลุนช่องดูครับ โอ้มันอันซีนที่สุดเลย
Okay.
เห็นไหมครับ นู่น ดูครับส่วนกะหล่ำ 1 2 3 4 5อู้ มันจะเยอะอะไรขนาดนี้ครับ อย่างเยอะครับดูครับ ผมแพนให้ดูเลย นู่นครับตั้งแต่ตรงนู้นนะ นี่ โอ้ นู่นนะ เป็นเข่าเป็นลูกเลยครับ โอ้ สุดยอดจริงๆครับเยอะมากครับกะหล่ำปีที่นี่ครับ <laughs> บอกได้เลยครับมันซีนของที่นี่เลยครับ ดูครับ สุดลูกหูลูกตาเลย เนี่ยกะหล่ำปีทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่ ดูครับอย่างเยอะ โอ้เป็นอะไรที่อันซีนมากครับสวนกะหล่ำที่นี่ ผมก็ได้ยินแต่เขาพูดว่ามันเยอะมันเยอะนี่ ผมเพิ่งมาเห็นวันนี้แล้วครับ มันเยอะจริงๆเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของหมู่บ้านแห่งนี้เลยนะครับหมู่บ้านห้วยลาดอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่าน้ำที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์นะครับเขาใช้น้ำที่ไหลมาจากตรงถ้ำใหญ่น้ำหนาวนะครับ
นี่หลุดไปนะ
นี่ครับ นี่ครับเขาใช้เครื่อง รถ ปั่นอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับ โอ้ ดูแม่น้ำครับ น้ำมันก็แห้งลดลงเยอะเลยนะครับแต่ยังไงก็ไม่แห้งเพราะว่ามันไหลมาจากตรงต้นน้ำถ้ำใหญ่น้ำหนาวนะครับมันก็จะลดลงอยู่แต่มันจะไม่แห้งนะครับ ดูครับเขาใช้เครื่องปั่นเลย นู่นไปครับเดี๋ยวผมจะพา ข้ามตรงห้วยเนี่ยขึ้นไปดูอีกเนินนึงครับ ว่ามันสุดยอดขนาดไหน เย็นไหมน้ำเป๊ะ โอ้น้ำเย็นมาก โอ้สุดยอดจริง
นี่
ฮะ
เอาหัวที่ไหน หัวไว้ไหน
ไหน
เอาวะ
โอ้ อันนี้ผมข้ามห้วยลงมาครับ นี่ก็คือภูเขาอีกลูกนึงนะครับดูครับ อันนี้เขาใช้เครื่องปั่นนะครับ เสียงดังนิดนึง
วัดดาวเรือ
โอ้ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมต้นหอม
วัดดาวโมดู
ไหน
ยั่วโห ดาวโม
เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ผมเพิ่งมาเห็นนี่แหละ โคตรเยอะครับเยอะ สุดจัดประหลัดบอกอีกแล้วครับ
ฟังปลาฟัง
ไหน
ปลาวะ ที่กระตุ้นไป
ดู อ๋อ
ปลาหมูใส่ลำ
ดู ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ นู่น ข้าม ลงข่าวลูกนี้ไปนู่นอยู่ตรงนู้นก็มีนู่นติดหน้าผานู่นก็มีครับไกลๆนู่น นู่นนั่นจะติดตรงบริเวณถ้ำใหญ่น้ำหนาวอ่ะนู่นโซนนู้นครับ
ให้ไอ้อ้ำ
เหรอ
เออ นี่งานรับแต่นะ
ดู เยอะครับนู่น มอไซค์ผมจอดอยู่เข่าอีกลูกนี้ครับ นู่นตรงที่เป็นแคมป์อะ ไกลๆนู่นอะ สวยงามจัดประหลาดบอครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นเล็กนะครับ เขากำลังปลูก โอ้ โห ดู <laughs> ตรงนู้นอีกแปลงนึงครับ <laughs> นู่น อย่างเยอะ ฝั่งนี้อีกแปลงนึงครับ โอ้ <laughs> พุทโธธรรมโมสังโฆ <laughs> โคตรเยอะ <laughs> มันคนละเจ้าไหมเป๊ะ ฮะ
คนละเจ้า
คนละเจ้าเลย ดูครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเล็กหน่อย ไอ้พวกนู้นกำลังห่อเขาก็จะปลูกก็ประมาณ3 เดือนได้ผล อันนี้เป็นรุ่นเล็กเนี่ยกำลังปลูกครับ ดูนู่นอีกแปลงนึงเล็ก แปลงนู่นอีก นี่อีก โอ้โห ตรงนั้นเขาก็รดน้ำอยู่ครับพระอาทิตย์ก็เริ่มใกล้ตกแล้วครับ ช่วงค่ำก็ออกมาเขาก็รดผักกันนี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่เขามีสวนกะหล่ำนี่เขานอนที่นี่นอนที่นี่บ่ลุง
นอน
โอ้ โอ้ปิ้งอย่างนะ
ปิ้ง
โอ้ปิ้งเนื้อหอมจัง <laughs> อันนี้คุณลุงเขากินนอนที่นี่เลยนะครับ ทำสวนผัก อันนี้รถเสร็จแล้วหรือ
ยัง
เดี๋ยวไปดูเขารดผักกันครับ
เอาเป้แนะนำพี่เป้
<laughs> โอ้ ตรงนี้เขากำลังรดน้ำผักอยู่ครับ ดูเขาใช้สปริงเกอร์ยิงเลย นู่นนะ โอ้อย่างเยอะครับกะหล่ำปี อันนี้กำลังเริ่มห่อนะครับ โอ้ทางเละหน่อย ดูครับ ตรงนู้นเขาใช้สปริงยิงครับ เนี่ยเขาก็จะมีจุดเป็นจุดเป็นจุดยิง เมื่อกี้นี่ผมคุยกับไอ้ตรง ชาวบ้านที่เขาปลูกผักกะหล่ำอ่ะ ตรงเนินนู้นนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยแปลงเนี้ย เขาเหมาแล้วนะครับ เนี่ยแปลงเนี้ย เขาเหมาไว้ประมาณแสนเขาเหมา100,000นะครับ เนี่ยจากตรงนี้นะครับ
น่ารักได้ก่อนนะ
บริเวณนี้ เนี่ยบริเวณนี้ถึงตรงนู้นนะ100,000แล้วเขาก็จะ มาตัดนะครับ บางเจ้าชาวบ้านที่นี่ก็คือเขาก็ขายเหมาไปเลยนะครับ
นอน
พอขายเหมานี้เขาก็จะได้อีกต่อหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะจ้างเจ้าของคน
นอนกินนะ
ที่ขายให้ตัดอีกทีนึงก็จะให้เป็นจำนวนถุง ถุงละ7 บาทอะไรเงี้ยครับ
นอนกิน
นี่กำลังห่อนะครับ
นอนกินแล้ว
เนี่ย กำลังห่อ ส่วนเนี้ย บริเวณเนี้ย เนี่ยถึงตรงนู้นนะ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน เหมาแล้ว100,000 โอ้ ก็ถือว่า รายได้ดีเหมือนกันนะครับ นี่ตอนนี้ก็คือ ถุงนึงแค่40 บาทนะครับ กิโลละ4 บาท เขาบอกว่า บางช่วงบางปีมันถึง100 120 130อ่ะ เงินล้านนี่อยู่กองตรงหน้าเลยครับพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไป กลับกันครับ